วันนี้นะคะส้มจะทำข้าวผัดกุนเชียงนะคะ ก็เจียวกระเทียมให้หอมค่ะ จากนั้นก็นำกุนเชียงลงไปผัดเลยค่ะ ให้เขาหอมขึ้นนะคะ ให้เขาสุกให้เขาหอมผัดไปเรื่อยๆค่ะ กุนเชียงของส้มจะหั่นเป็นเต๋าเล็กๆนะคะ ข้าวผัดนะคะ ข้าวควรเป็นข้าวที่เป็นข้าวเย็นนะคะ ไม่ใช่ข้าวที่หุงสุกใหม่ๆ เขาจะผัดไม่อร่อยนะคะ ข้าวที่เย็นแล้ว ข้าวที่หุงไว้แล้วแบบนี้นะคะ ถึงจะทำข้าวผัดได้อร่อยค่ะ ตอนนี้นะคะ ส้มก็ผัดกุนเชียงกับกระเทียมอยู่ค่ะ ได้ที่แล้วนะคะ เติมไข่ไปหนึ่งฟองค่ะ ก็จะผัดไข่ให้สุกค่ะ เมื่อไข่สุกแล้วนะคะ จะเติมข้าวลงไปเลยค่ะ ปริมาณตามที่เราต้องการเลยนะคะ ของส้มก็จะประมาณจานใหญ่ๆ แล้วก็เหลืออีกหนึ่งถ้วยนะคะ ผัดให้ข้าวแตกค่ะ ให้ข้าวกระจายออกจากกันนะคะ เราก็กระจายข้าวแบบนี้ค่ะ ตอนนี้เราจะมาปรุงรสชาตินะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ผงชูรสนิดหน่อยนะคะ ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว ผัดให้เครื่องปรุงนะคะ เข้ากันดีกับตัวข้าวผัดค่ะ คนผัดไปค่ะ ให้เขาเข้าเนื้อกันดีค่ะ ส้มจะเติมน้ำปลานิดหน่อยนะคะ ลงด้านข้างนะคะ ให้เขามีกลิ่นไม่ไหม้น้ำปลาหอมดีค่ะ ผัดต่อค่ะ จากนั้นส้มจะโรยต้นหอมซอยค่ะ ผัดนะคะให้ต้นหอมสลบค่ะ เป็นอันเรียบร้อยนะคะ เราจะตักเสิร์ฟเลยค่ะ ข้าวผัดกุนเชียงทำง่ายอร่อยค่ะ ตักเสิร์ฟเลยค่ะ ใส่จานแบบ วี ไอ พี นะคะ ให้น้อยเดี๋ยวลูกค้าไม่อิ่มค่ะ ข้าวผัดนะคะ ต้องกินกับต้นหอมค่ะ แล้วก็บีบมะนาวเพิ่มความจัดจ้านเข้าไปอีกค่ะ อร่อยแน่นอน